ฉันอยากเป็นสตรีมเมอร์งบเท่าไหร่อะถึงจะสตรีมได้ วันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ เอาละนะครับ มีคนถามผมเยอะว่าเครื่องนั้นเครื่องนี้สตรีมได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรยังไง วันนี้ iHAVECPU จะมาเล่าให้ฟังครับว่าสเปคนี้ที่ผมเพิ่งไลฟ์เสร็จสดๆร้อนๆเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย สามารถที่จะสตรีมได้ไหม โดยที่เราจะใช้ CPU สตรีมคือ Intel Core i สาม สิบหนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ตรงนี้ ซึ่งเป็น Generation ที่ สิบ Refresh Core สี่ Core แปด Thread นะครับ ย้ำอีกรอบครับ สี่ Core แปด Thread ดังนั้นมันก็จะแรงเท่ากับ Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ สเปคเดียวกันนะครับ แต่ว่าใช้ชื่อ ไอ สาม นั่นเอง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo สี่ Core แปด Thread เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า CPU ตัวเนี้ยมันสตรีมได้ไหม นี่คือ main หลักคือ CPU ตัวนี้ครับ Intel Core i สาม สิบหนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard เอช สี่หนึ่งศูนย์ นี่ที่ผมเพิ่งไลฟ์สดไปนะครับ มีคนถามเยอะว่าไลฟ์สดไปแล้วสตรีมได้ไหม เมนบอร์ด เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส ทู วี สาม ครับ รองรับ NVMe เอ็ม ดอท ทู ครับ ใส่ RAM หกสิบสี่ กิก Maximum ครับ RAM สิบหก กิก จาก Kingston Fury สิบหก กิก Dual Channel แล้วก็การ์ดจอจะเป็นตัว Zotac GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti Power Supply Antec Atom วี ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ Storage ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ กิกนั่นเองนะครับ จาก พี เอ็น วาย ดังนั้นเนี่ย นี่คืออุปกรณ์หรือว่าส่วนประกอบคร่าวๆ ที่ผมจะให้ดูกันว่า ไอ้เจ้าเครื่องนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันสตรีมได้หรือเปล่า มีหลายคนถามว่า โอเคพี่มันสตรีมได้มันสตรีมได้ไหม วันนี้เดี๋ยวสตรีมให้ดูเลย โอเคน้ำนี้เครื่องนี้เลยนะครับ เรียบๆ ง่ายๆ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ Refresh Core สี่ Core แปด Thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo Stock Cooler ปกติ Mainboard เอช สี่หนึ่งศูนย์ RAM สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ กิกครับ เคสตัวนี้ Selman เอ็น โฟร์ นะครับ มันเล่นเกมได้อยู่แล้วล่ะ ผมทดสอบไปแล้ว ประเด็นคือมันสตรีมได้ไหมแหม่ ไปเหอะไปสตรีมกัน CPU Z นะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ เครื่องที่จะใช้สตรีมวันนี้ครับ CPU Z Intel Core i สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ Base Clock สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo สี่ Core แปด Thread ก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ นะครับ Motherboard Gigabyte เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส ทู วี สาม นะครับ Memory ตรงนี้ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็ เอส พี ดี ก็คือเป็น Kingston Chip Micron นั่นเองนะครับ สิบหก กิก Dual Channel Graphic เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตรงนี้นะครับ เอาละนี่สตรีมจริงๆนะ ให้ดู Streamlabs เลยครับ นี่นะครับ Streamlabs Streamlabs ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับสตรีมนะครับ แล้วก็เราจะสตรีมผ่าน Twitch ตะโกนทำไมวะ Full เอช ดี นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ หกสิบ เฟรม Output เป็นซอฟต์แวร์นะ เอ็กซ์ สองหกสี่ นี่คือใช้ CPU ในการสตรีมนะครับ bitrate ห้าพัน นะครับ bitrate ห้าพัน Keyframe สอง นะครับ CPU ปรับเป็น Very Fast นะครับ ตามนี้เลยนะ ชัดเจนนะครับ นี่คือปรับสตรีม เตรียมจะสตรีมแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ RAM สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แล้วหน้าผมอยู่ตรงนี้ครับ หน้าผมอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ go live กันเลยครับ ปิด Facebook go ได้เลยอะโอเค go live นะ go เอาล่ะครับ ตอนนี้เราทดสอบ go live ใน Twitch ตอนนี้ผมกลายเป็นสตรีมเมอร์ละ ตอนนี้ยิงสตรีมแล้วนะครับ ใช้ CPU ในการสตรีม เฮ้ย Twitch ไม่ต้องตกใจครับ พี่เปามาทดสอบไปเฉยสเปคนี้ ที่พี่เพิ่งทดสอบจบไปเมื่อกี้นี้ คือ Intel Core i สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ แล้วก็ RAM สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti และยิงบนแพลตฟอร์ม Twitch นั่นเอง <laughs> คืองี้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือประเด็นอะประเด็นอะมีคนถามว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย มาสตรีมได้หรือเปล่า พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จะลองสตรีมให้ดูนะนะเนี่ยมุมกล้องตรงนี้ อันนี้คือเครื่องนี้เลยในการสตรีมสวัสดี Twitch ด้วยครับ ตอนนี้พี่สตรีมอยู่นะครับ ใช้ ไอ สาม ด้วย ใช้ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ RAM สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เดี๋ยวเราไปสตรีม FiveM ต่อก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ สเปคนี้เลยนะทุกคนครับ Memory สิบหก กิก เอาละสตรีม FiveM คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สตรีม FiveM ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือ iHAVECPU ครับ กัปตันเรือ iHAVECPU ทำงานครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับใน Twitch ครับผม ผู้โชคร้ายครับ <laughs> สตรีมเมอร์หน้าใหม่ครับ สตรีมเมอร์หน้าใหม่ นี่คือปรับ normal ครับ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี ปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิด เอ็ม เอส เอ เอ ปิด off off หมดเลยครับ แล้วก็ปรับ สี่ หลอดเต็มปกติครับ แล้วก็ปรับเป็น normal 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 ปรับกลาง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 ทั้งหมดตรงนี้ ปรับ normal normal ตรงนี้ครับ โอเค ปรับกลาง frame rate ตอนนี้ หกสิบเจ็ด เฟรม เจ็ดสิบห้า เฟรม ถามคำเดียวเลยฮะ เป็นไงบ้าง ก็มีกระตุกบ้างนะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่แบบรับได้ปะวะ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ห้าสิบ นี่คือปรับต่ำสุดนะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมตรงนี้ แต่ก็มี drop บ้างอาจจะแบบไม่ได้แบบสูงอะไรมาก แต่ก็แบบ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ไปไหนครับเนี่ย
ไปอำนวยครับ
ไปส่งไหมครับ
ได้เหรอ
ได้ครับผม ขึ้นมาเลยครับ มาจุดได้ไหนครับ เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวไปส่งให้ ครับผม ขออนุญาตไปส่ง คุณผู้หญิงจะไปตกเขาอำนวยเหรอครับผม
จะไปที่อำนวย
ใช่ครับ ชื่อ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ผม
ชื่อแฮมครับ
ชื่อแฮมเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมชื่อทาโร่นะครับ
คุณทาโร่เหรอ
ใช่ครับ รวมกันเป็นแฮมทาโร่ไงครับผม
วิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
อันเนี้ย ถ้าปิดเงาเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะเว้ย กราฟิกเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิด เอ็ม เอส เอ เอ ถามว่าเครื่องเท่าไหร่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ปรับ Population สี่ หลอดเต็มนะครับ แล้วก็ปรับเป็น normal normal นะครับ ปรับ reflection เป็น normal แล้วก็ปิดเงานะครับ ปิด reflection เอ็ม เอส เอ เอ ปรับตามนี้แล้วกันอะปรับตามนี้ ก็ไม่แย่นะทุกคน เนี่ยพี่ให้ดูเลยสดๆร้อนๆเลยครับ ซี พี ยู เก้าสิบแปด ว่ะ นี่ สองหมื่น เองนะเนี่ย สองหมื่น สตรีม FiveM อะ อ่ะพูดดีพูดดีๆก็ สองหมื่น สตรีม FiveM ดีกว่า เอาละนะครับ ใครจะลองสตรีมลองพิจารณาดูแล้วกันนี้พี่สตรีมผ่าน Twitch ช่องทางเดียวสำหรับ FiveM ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะเกมอื่นครับที่พี่จะเล่นอะไรดีครับ Valorant สตรีม Valorant โอเคได้ไปดีจัดจัดจัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมโห ซี พี ยู กินร้อยเลยว่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม เกมนี้กิน ซี พี ยู ครับสำหรับ Valorant ครับ แต่ว่า frame rate ก็ยังอยู่ในจุดที่ โอเคนะ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะ สตรีมไปด้วยครับ สตรีมสตรีมไปด้วยผ่าน Twitch ครับผมนะครับ โอ้โห หัวหลุดไปดี หัวหลุดไปดี เดี๋ยวขอปรับภาพวิดีโอก่อน Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี ครับ ปรับภาพ Full เอช ดี ปรับต่ำนะครับ Full เอช ดี ปรับต่ำครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมครับ Double kill โอเคไหมนะ ตอนนี้ Valorant นะครับ Valorant ประมาณร้อยกว่าเฟรมนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แบบไม่แย่ ไม่แย่ ไม่ไม่ ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่นะ One tap แต่ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ สรุปก็คือว่า Valorant เนี่ยพี่สตรีมอยู่ด้วยเนี่ย มันก็สามารถที่จะเล่นได้สบายๆแล้วกัน ต่อไปฮะ Forza Horizon ห้า ครับ ดูซิว่าไหวหรือเปล่าครับ ไปเล่นกันครับกับสเปคนี้ครับ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ RAM สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti พร้อมกับสตรีมไปด้วยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป ดู Forza กัน Forza ไม่น่าไหว ไม่ไหว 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 ไม่น่าไหว รอดป่าวะรอดป่าวะรอดป่าวะเช็คดิ เช็คดิ เช็คดิ คนดู คนดู Forza รอดปะ Forza ไม่ได้ครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้ผมสรุปให้ใครอยากที่จะเริ่มเป็นสตรีมเมอร์นะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มได้ อาจจะเป็นเกมเบาๆนักนะ อย่าง FiveM อย่าง Valorant อะไรอย่างเงี้ย มันก็พอถูไถนะครับ แต่ถ้าเป็น Forza อย่าง Battlefield อย่าง Far Cry อะไรอย่างเงี้ย พี่เองก็ ไม่แนะนำ แต่ถ้า Valorant กับตัว หูฟังกระแทกกับไมค์ไอ้เหี้ยกูก็ต้องทำอะไรพอดีละ อย่างนี้เหรอ เอางั้นสรุปง่ายๆครับ อย่างที่พี่บอกไปนะครับว่าการที่จะเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยงบประมาณเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน มันมีผลเหมือนกัน แต่ว่าพี่มองว่าถ้า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันสามารถที่จะสตรีมเกมอย่าง FiveM ได้ สตรีมอย่าง Valorant ได้ frame rate ก็อย่างที่พี่ให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยสเปคที่มันดีกว่านี้ อัปเกรดเป็น ไอ ห้า อัปเกรดไปเป็นพวกแบบการ์ดจอแบบ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super มันก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมหลักๆ แล้วที่เราทดสอบกันมันสามารถที่จะเล่นได้ ดังนั้นเนี่ย FiveM Valorant เนี่ยพี่ให้ผ่านแต่ Forza เมื่อกี้เนี่ยมีอาการกระตุก ดังนั้นเนี่ยก็ต้องอัปเกรดอะไรกันไปแล้วกันนะครับ สรุปก็คือ ไอ สาม สามารถที่จะสตรีมเกมแบบที่กินสเปคไม่มากอย่าง จี ที เอ V FiveM หรือว่าตัว Valorant ก็สามารถที่จะเล่นได้ตามที่พี่บอกไปเลยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ว่าจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ผ่านทางข้อความ Facebook iHAVECPU หรือว่า ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU และทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมขออนุญาตไปเล่นเกมก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเคนะ อย่างพี่ก็พูดตามจริงว่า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  Forza มันเล่นไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่า FiveM เนี่ย มันก็ต้องอัปเกรดสเปคที่มันดีกว่านี้หรือว่าแบบพวกแบบ Valo อย่างเงี้ย FiveM อะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นได้นะ แต่ว่าอัปเกรดเป็น ไอ ห้า หรืออัปเกรดเป็นแบบการ์ดจอที่มันดีกว่านี้ก็น่าจะโอเคกว่านี้นึกออกไหมครับทุกคน วันนี้พี่เปาทดสอบให้ดูแล้วพี่เปาเก็บคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องนี้เลย ไอ สาม ไอ สาม ซี พี ยู แค่ ไอ สาม อะเอาจะเอาอะไรอะ ไอ สาม สิบจุดศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo อะเล่นเมื่อกี้เนี้ย หลักๆแล้ว แรม สิบหก กิก เห็นปะ Kingston Fury เห็นปะ แรม Kingston Fury การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เห็นปะ จาก Zotac อย่างเงี้ย Power Supply Antec Atom อะ วี ห้าสิบ อะรออะไรอะใช่ปะเนี่ยเมนบอร์ด เอช สี่หนึ่งศูนย์เนี่ยอะรออะไรอะแค่นั้นแหละโอเคปะเท่านี้แหละ เล่น FiveM ได้เล่น Valorant ได้ FiveM ปรับ normal ปิดปิดเงา Valorant ก็ปรับต่ำสุดนะครับ พอเล่นได้แต่คงให้แบบลื่นแบบเลิศหรูอลังการก็คงเล่นไม่ได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ